ค่ะ ค่ะ สวัสดีนักศึกษานะคะ วันนี้ ครูอาจารย์วิไลนะคะ วิวัฒน์ชาญกิจก็เป็นผู้ที่จะมาเสนอนะคะ หัวข้อในเรื่องของ การดูแลแบบผสมผสานและการบำบัดทางเลือกนะคะ ในชั่วโมงแรกเนี่ยนะคะ เราจะนำเสนอในเรื่องของแนวคิดก่อนนะคะ เพื่อปูทางนักศึกษาเข้าใจถึงว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงต้องเรียนวิชานี้กันนะคะ นี่ก่อนก่อนอื่นที่เราจะไปรู้เรื่องอะไรต่อๆไปเนี่ย เราให้มารู้จักถึงว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนในหัวข้อวิชานี้เราเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ นี่วัตถุประสงค์ของการเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเราสามารถบอกความหมายของแนวคิด แล้วก็การดูแลแบบผสมผสานและการบำบัดทางเลือกได้นะคะ ข้อที่สองก็คืออธิบายคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับ แนวคิดแล้วก็การดูแลแบบผสมผสานและการบำบัดทางเลือกได้ วัตถุประสงค์ที่สามก็คืออธิบายการดูแลแบบผสมผสานและการบำบัดทางเลือกของทั่วโลกได้นะคะ ซึ่ง เมื่อเราเรียนวิชานี้ไปแล้วนะคะ เราจะได้มีความรู้หรือว่ามีพื้นฐานในการดูแลผู้ป่วยของเราต่อไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูถึงบทนำก่อนว่า ที่มาที่ไปของรายวิชานี้หรือว่าหัวข้อวิชานี้นะคะ ก็คือปัญหานะคะสุขภาพหรือความเจ็บป่วยนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ในทุกสังคมนะคะ คิดว่าทุกคน คง เห็นคล้อยนะคะ เห็นสอดคล้องกับครูด้วยนะคะ ว่า ปัญหาสุขภาพทุกวันนี้ยิ่งทุกวันนี้มีเรื่องของความเจ็บป่วยด้วยโรค อะไรคะโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ยังหาทางแก้ไขเนี่ยได้ลำบากมาก เพราะฉะนั้นบางบางครั้งอาจจะต้องมีอะไรมาช่วยเหลือตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะเรามาดูถึงการเอาชนะต่อปัญหาสุขภาพและความเจ็บป่วย จะขึ้นอยู่กับปัจจัยทางวัฒนธรรมนะคะ หรือพฤติกรรมหรือความเชื่อค่านิยมนะคะสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางสังคม นอกจากนั้นก็เรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็ความเจริญทางเทคโนโลยี และก็การแลกเปลี่ยนกับวัฒนธรรมอื่นๆนะคะ ซึ่งในสิ่งเหล่านี้มันจะมีบทบาทสำคัญต่อการดูแลสุขภาพของคนนะคะ นี่การเอาชนะความเจ็บป่วยนะ มันจะค่อยๆมีการพัฒนาขึ้นนะคะ มีการผสมผสานนะคะ แล้วก็มีการสั่งสมกันมาจนกลายเป็นแบบแผนของการดูแลรักษาสุขภาพของคนในสังคมในแต่ละสังคม ซึ่งเราเรียก ลักษณะนี้ว่าระบบของการแพทย์แบบท้องถิ่นนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ local medical system นะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อหลายๆสังคมที่ประกอบกันขึ้นเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะมันก็จะประกอบไปด้วยระบบของการดูแลสุขภาพที่มากกว่าหนึ่งระบบ ซึ่งเมื่อเรา รวมเรียกเราจะเรียกว่าพหุลักษณ์ของการแพทย์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า medical pluralism นะคะ นี่ในความหมายของทางเลือกเรามาดูกันนะคะว่า ในลักษณะของความหมายว่าเอ๊ะทำไมคำว่าทางเลือกมันคืออะไร ทางเลือกก็คือทางที่คนส่วนใหญ่นั้นใช้กัน นะคะอย่างเช่นพวกเราอยู่ในเกื้อการุณนะคะ อ๋อขอโทษนะคะก่อนที่ไปทางเลือกมาดูทางหลักก่อน ทางหลักก็คืออะไรทางหลักก็คือทางที่คนส่วนใหญ่นั้นใช้กันนะคะ แล้วก็ ซึ่งอย่างเช่นบอกว่าเออถ้าเราเดินเข้าไปในวชิระเราเราก็จะมีทางหลักของเราเนี่ยทางเนี้ย ข้ามถนนไปหรือข้ามสะพานลอยไปเราก็จะไปเจอโรงพยาบาลวชิระแต่เมื่อ มันเกิด สาขาหรือว่าทางเลือกเกิดขึ้นหลายๆทางเราก็จะหาทางเลือกอื่นๆที่จะมุ่งตรงไปสู่วชิระได้ใช่ไหมคะก็เช่นกันงั้นทางเลือกก็เป็นทางใหม่ๆนะคะหรือว่าทางอื่นๆซึ่ง เรานำมาใช้ในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีนะคะซึ่งถ้าทุกคนยอมรับแล้วก็ใช้กันมากๆก็จะกลายเป็นทางหลักไปในที่สุดนะคะอ่ะอย่างเช่นบอกว่าถ้าไปวชิระเนี่ยเราจะต้องไปข้ามสะพานลอยบางคนบอกเอ๊ะฉันไม่อยากข้ามสะพานลอยฉันไปทางถนนได้ไหมอ่ะเดินตรงเลี้ยวขวาไปก็มี อะไรคะม้าลายใช่ไหมคะก็ข้ามม้าลายได้งั้นมันไปได้อีกหลายๆทางงั้นทางเลือกก็เช่นกันก็เป็นทางเลือกอื่นๆซึ่งทำให้การตัดสินใจตรงนั้น ได้มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งในสังคมปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับกันนะคะ นี่มาดูถึงการดูแลแบบผสมผสานนะคะเอ่อแล้วก็การการบำบัดทางเลือกนั้นความหมายมันหมายถึงอะไร มันก็จะหมายถึงศาสตร์นะคะเพื่อที่ จะช่วยในการวินิจฉัยโรคช่วยในการส่งเสริมสุขภาพช่วยในการรักษาและก็การป้องกันโรคนะคะนอกเหนือจากศาสตร์ของการแพทย์แผนปัจจุบันทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ๊ะเวลาสถานที่ระยะเวลาที่มันแตกต่างและก็ความหมายที่อาจแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นนะคะในประเทศอินเดียเนี่ย การแพทย์ ที่เป็นที่นิยมหรือเป็นทางทางเลือกหรือเป็นทางแพทย์หลักของเขาก็คือแพทย์อายุรเวชนะคะ ในประเทศจีนล่ะคะประเทศจีนเขาจะมีการแพทย์แผนจีนนั้นเป็นทางการแพทย์หลักของเขานะคะ และในประเทศไทยเราก็เช่นกันเราก็มีการแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นการแพทย์นะคะหลักมาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่โบราณโบราณมาจนถึงในรัชสมัยที่รอรัชกาลที่สี่นะคะหลังจากนั้น พอเข้าสู่รัชกาลที่ห้านี่ก็เป็นการแพทย์แผนตะวันตกเข้ามานะคะ นี่เราก็รู้หลายๆประเทศซึ่งเราก็คงรู้จักกันไม่ว่าอินเดียจีนหรือว่าไทยเรานะคะ นี่เรามารู้ถึงการจำแนกนะคะการจำแนกหรือว่าการบำบัดทางเลือกนั้นเขามีการจำแนกได้หลายๆวิธีนะคะในวิธีที่หนึ่งเนี่ย ก็จำแนกตามการนำไปใช้นะคะ การนำไปใช้ก็จะแบ่งออกเป็นสองทางก็คือ complementary medical อ่า medicine นะคะโทษนะคะ ก็คือการแพทย์เสริมนะคะหรือว่าการบำบัดทางเลือกนะคะที่นำไปใช้เสริมหรือว่าใช้ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน นะได้แก่การนวดการฝังเข็มนะคะ และวิธีที่สองก็คือ alternative medicine นะคะก็คือการแพทย์ทางเลือก หรือการแพทย์ การบำบัดทางเลือกที่นำไปใช้ทดแทนการแพทย์แผนปัจจุบันนะโดยไม่ต้องอาศัยการแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วย เช่นแพทย์อายุรเวชของอินเดียอย่างเงี้ยนะคะการแพทย์แผนจีนนะ หรือว่าการแพทย์แผนไทยของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็เป็นวิธีที่สอง นะคะก็จะมีการจำแนกออกเป็นย่อยๆออกไปจำแนกตามกลุ่มของการแพทย์ทางเลือก อันที่หนึ่งก็คือ alternative medical system นะคะก็คือการแพทย์ทางเลือกหรือว่าการบำบัดทางเลือกที่มีการตรวจมีการวินิจฉัยมีการรักษาที่หลากหลายนะทั้งด้านการให้ยาการใช้เครื่องมือช่วยในการรักษาแล้วก็หัตถการต่างๆนะคะ อ่าอย่างเช่น นะคะการแพทย์แผนจีนอย่างเงี้ยนะคะก็มีการแมะนะคะจับ ข้อมือนะคะแมะจับชีพจรดูนะคะ ต่อมาก็เป็นการแพทย์อายุรเวชอันนี้ของอินเดียอันนี้พอดีไม่มีการรักษาให้ดูแต่ว่าเป็นภาพของ นิทรรศการของเราหลังจากที่พวกเราเรียนจบแล้วจะจะมีนิทรรศการแล้วก็จะจัดการแพทย์แผนไทยนะเป็นภาพรวมของพวกเรานะคะ วิธีที่สองนะคะในวิธีที่สองก็จะแบ่งออกเป็นอันที่สองก็คือ Mind Body Intervention ก็คือวิธีการรักษาแบบใช้กายและก็จิตนะคะอันนี้ก็ได้แก่การใช้สมาธิบำบัดนะคะอันนี้สมาธิบำบัดอันนี้เป็นการฝึกฤาษีดัดตนซึ่งในการฝึกฤาษีดัดตนที่พวกเราคงบางกลุ่มคงได้ได้ได้ฝึกนะคะซึ่งในขณะที่เราฝึกนี้เราจะใช้สมาธิร่วมด้วยนะคะ อันที่สองต่อมาเป็นพวกโยคะนะคะโอโยคะนี่ก็มาจากประเทศอินเดียนะคะอันนี้ก็มีการฝึกเราก็จะมีฤาษีดัดตนแล้วก็โยคะสองแบบนะคะ และอันที่สามก็เป็นพวกชี่กงนะคะอันนี้ก็เป็น วิธีการรักษาโดยการใช้กายและก็จิตนะคะ ต่อไปแบบที่สามก็เป็น biologically based therapies นะคะก็คือวิธีการรักษาโดยใช้สารชีวภาพสารเคมีต่างๆนะคะได้แก่พวกสมุนไพรวิตามินต่างๆนะคะ ก็ได้แก่การใช้อาหารทางสุขเป็นสุขภาพนะพวกปลานะคะหรือว่าการบำบัดด้วยโอโซนนะ ozone therapy นะคะแล้วก็มีการล้างพิษ ในหลอดเลือดนะ chelation therapy นะคะอันนี้ก็เป็น วิธีการใช้สารชีวภาพหรือว่าสารเคมีช่วยนะคะ แบบที่สี่นะคะก็คือ manipulative and body based methods นะคะก็เป็นวิธีการรักษาโดยใช้หัตถการต่างๆได้แก่นะคะ การนวดไทยนะอันนี้เราก็จะมีเรียนนะคะเดี๋ยวต่อไปพวกเราคงได้เรียนกันนะทุกคนจะต้องได้การได้ได้ฝึกในเรื่องของการนวดไทยนะมีการรักษาโดยโรคทางกระดูกนะ osteopathy นะจัดกระดูกนะจัดกระดูกด้วยมือนะ chiropractic นะคะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ใช้ในการรักษา นะคะ อันที่ห้าก็เป็น Energy Therapy ก็คือวิธีการรักษาที่ใช้พลังงานในการรักษา สามารถวัดได้แล้วก็ไม่ได้นะคะในการรักษาจะวัดได้หรือวัดไม่ได้นี่มันเป็นอะไรที่เหมือนเหมือนกับ นอกเหนือ นอกเหนือความคิดของเราเอ๊ะมันอาจจะจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นมีการสวดมนต์บำบัดนะนะคะอันนี้พวกเราก็คงได้คุ้นเคยเพราะเราทางศาสนาพุทธก็มีการสวดมนต์ซึ่งถ้าเราสวดมนต์มีการนั่งสมาธิก็จะทำให้จิตใจเรานั้นสงบนิ่งได้นะคะ หรือว่าพลังจักรวาลนะคะอันนี้ก็จะมีอยู่ในสังคมเรานะหรือเรกิอันนี้เป็นของพวกญี่ปุ่นนะให้พลังงานกับชีวิต และต่อไปก็จะเป็นพวกพลังกายทิพย์ นะคะมีโยเลนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น energy therapy ซึ่งบางครั้งมันอาจจะวัดได้นะหรือประเมินค่าได้แต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะประเมินได้ก็อยู่ที่ความศรัทธาแล้วก็เชื่อนะคะของแต่ละคน อันนั้นเป็นวิธีที่สองนะคะ หลังจากนั้นเรามาดูถึงหลักของการพิจารณานะคะในการใช้ใช้การบำบัดทางเลือก สำหรับในประเทศไทยเรานะคะมีหลักสำคัญอยู่สี่ข้อ นะคะว่าเอ๊ะในการบำบัดทางเลือกนั้นเราจะใช้หรือว่าหาหลักยังไงในการ คิดวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเราจะใช้ดีหรือไม่ดีมีหลักอย่างไรนะในหลักข้อที่หนึ่งก็คือหลักของความน่าเชื่อถือ rational นะคะ ก็ดูจากวิธีการนะองค์ความรู้ด้านการแพทย์ทางเลือกนั้นๆว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเช่นเป็นที่มาจากประเทศต้นกำเนิดนั้นให้การยอมรับหรือเปล่านะคะ มีการใช้แพร่หลายหรือไม่นะคะมีการใช้มาเป็นเวลานานแค่ไหนหรือว่ามีการบันทึกไว้หรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลักของความน่าเชื่อถือถ้าใครใช้หลักนี้ในการพิจารณาก็ คงนำหลักนี้แล้วไปพิจารณาว่าเอ๊ะการแพทย์ทางเลือกที่เราเลือกอยู่ตรงนั้น มัน ตามไครทีเรียนี้หรือเปล่านะถ้ามันใช่ ก็ใช้ความน่าเชื่อถือนี้ในการตัดสินใจในการเลือกการบำบัดนั้นนะคะ หลักข้อที่สองนะคะก็คือหลักของความปลอดภัย safety ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราพิจารณาเราจะพิจารณาว่ามีผลกับสุขภาพของผู้ใช้อย่างไรนะคะเป็นพิษแบบเฉียบพลันหรือไม่นะคะหรือว่าเป็นพิษแบบเรื้อรังหรือเปล่านะคะ อันตรายที่เกิดขึ้นในระยะยาวมีหรือเปล่านะคะ หรือว่าวิธีการทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายนั้นมีหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครใช้หลักอันนี้ในการพิจารณาว่าเอ๊ะทางเลือกที่เราเลือกนั้นมันสามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพเราได้ก็จะใช้หลักนี้ในการเลือกนะคะ หลักข้อที่สามก็คือหลักของการมีประสิทธิผล efficacy นะคะ เป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์นะคะว่าเอ๊ะมีการใช้ได้จริงหรือเปล่า ใช้จริงแล้วหายมาบอกต่อๆไหม มีจำนวนมากพอ นะคะ มีจำนวนมากพอไหม มีการใช้มาเป็นเวลานานไหม จนเป็นที่ยอมรับจากการศึกษาวิจัยนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้หลักนี้ในการพิจารณาว่าเอ๊ะ แพทย์ทางเลือกหรือว่าการบำบัดทางเลือกตรงนั้นมีลักษณะแบบนี้เราก็จะใช้วิธีการหรือว่าหลักนี้ในการพิจารณาแล้วก็เลือกแล้วก็ใช้นะคะ หลักข้อที่สี่ก็คือหลักของความคุ้มค่า cost benefit effectiveness นะคะ โดยเทียบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะด้วยวิธีนั้นๆนะคะว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ป่วยหรือไม่ ในโรคที่ผู้ป่วยนั้นต้องทนทุกข์ทรมานเมื่อเทียบกับเศรษฐานะของผู้ป่วยในแต่ละคน นะคะ เอ๊ะบอกว่าการบำบัดชนิดนั้นมันมีราคาสูงมากแต่รายได้เราก็ไม่เพียงพอคงใช้วิธีการหรือว่าหลักนี้ไม่ได้ในการพิจารณานะคะ ซึ่ง หลักของการเลือกเหล่านี้นะมันก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าในขณะที่เรา ให้การแพทย์แผนปัจจุบันนั้นเป็นทางเลือกเออเป็นเป็นทางหลักของเราแล้ว แต่ปรากฏว่าการแพทย์หลักนั้นไม่สามารถดูแลหรือว่าตอบโจทย์ให้เราได้ว่าจะสามารถรักษาเราให้หายจากการเจ็บป่วยนั้นๆได้ ก็เป็นวิธีการหรือเป็นการบำบัดทางเลือกซึ่งเราจะต้องหานะคะใช้หลักทั้งสี่นี้ในการพิจารณาว่าเราจะเลือก แพทย์ทางเลือกหรือว่าการบำบัดเลือกทางเลือกชนิดไหนดี โดยที่จะต้องให้เหมาะสมกับตัวเราด้วยนะคะ ต่อไปนะก็เป็นคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ทางเลือกนะคะ คำศัพท์แรกที่อยากให้พวกเรารู้จักก็คือคำว่า traditional medicine นะคะ คำนี้นะคะก็จะหมายถึงวิธีการดูแลรักษาโรคแบบโบราณนะคะเป็นการรักษาโรคตามวัฒนธรรมของกลุ่มชนต่างๆที่มีมาก่อนหน้าการประยุกต์วิทยาศาสตร์ก็คือยุคของ ความทันสมัยเข้ามานั่นเองนะคะ บางครั้งเราจะเรียกว่า indigenous นะคะซึ่งแปลว่าการแพทย์ดั้งเดิม เรามักจะใช้เรียกการแพทย์ที่เห็นเป็นระบบชัดเจนมีทฤษฎีมีตำรานะคะเช่นการแพทย์แผนจีนการแพทย์อายุรเวชการแพทย์อุนานินะเดี๋ยวเราจะคงได้เรียนใน section ต่อๆไปนะคะ อันนี้เป็น ศัพท์คำแรกนะคะที่ถ้าเราไปเจอเมื่อไหร่เราจะได้มีความรู้แล้วก็เข้าใจว่าอ๋อคำว่า traditional medicine เนี่ยมันหมายถึงลักษณะ การดูแลแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่กระจายไปทั่วโลกนะคะเดี๋ยวเราได้เรียนต่อนะคะ คำถัดมาก็คือคำว่า folk medicine คำว่า folk medicine จะหมายถึงการแพทย์พื้นบ้าน ซึ่งจะหมายถึงการดูแลสุขภาพนะคะเป็นการรักษาเฉพาะกลุ่ม ไม่มีมาตรฐานที่แน่นอนนะคะ เป็นความเชื่อที่มีการสืบทอด มีความหลากหลายในรูปแบบ และก็มักถ่ายทอดโดยตรงระหว่างครูกับศิษย์นะคะ เหมือน folk song นะคะสอนกันไปสอนกันมาระหว่างคนต่อคนอันนี้นะก็เป็นการแพทย์ที่ดูแล ชนกลุ่มน้อยๆนะในหมู่กลุ่มเล็กๆของเรานะอย่าง อย่างหมู่บ้านของเราเนี่ยนะมีการดูแล การแพทย์ในท้องถิ่นของเรานั่นเองนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือ ethnomedicine นะคะ ซึ่งถ้าแปลภาษาไทยก็คือเวชกรรมชาติพันธุ์ ความหมายนี้หมายถึงความเชื่อและก็วิถีปฏิบัติที่มีความสัมพันธ์กับโรคภัยไข้เจ็บ นะคะเป็นผลมาจากการพัฒนาวัฒนธรรมพื้นบ้าน นะไม่มีเค้าโครงความคิดมาจากระบบการแพทย์สมัยใหม่ นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่มักจะพบอยู่ในการบำบัดทางเลือกนะตกลงเรามีสามคำนี้นะคะถ้าเราไปอ่านหนังสือเจอที่ไหนเราเจอคำศัพท์เหล่านี้เราจะได้รู้ความหมายของมันนะคะ ต่อไปก็เป็นหลักของการนะคะ จัดระบบการศึกษาจากข้อมูลเวชกรรมชาติพันธุ์ นะมันอาจจะเป็นคำที่พวกเราเอ๊ะมันคืออะไรนะอะไรเงี้ยค่อยๆทำความเข้าใจไปแล้วกันนะคะ อ่าอันแรกก็คือแนวคิดในเรื่องของสาเหตุแห่งการเจ็บป่วย ซึ่ง แนวคิดนี้มักจะเกิดขึ้นในทุกๆท้องถิ่นในทุกๆชุมชนในทุกๆชาติทุกภาษานะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อ ในแหล่งของแต่ละแหล่งนั่นเองซึ่งก็เกิดจากไม่ว่าจะเป็นพระผู้เป็นเจ้าลงโทษผู้ละเมิดข้อห้ามนะหรือว่าวิญญาณบรรพชนนะ มากระทำมีภูตผีปีศาจมากระทำนะคะหรือว่ามีพ่อมดหมอผีเนี่ยนะมากระทำโดย มีการว่าจ้างมีสินจ้างรางวัลอะไรอย่างเงี้ยให้กันมานะคะ นอกจากนั้นก็มีการสูญเสียวิญญาณไปมีการขวัญหายเสียขวัญอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ การมีวิญญาณอื่นมาเข้าสิงนะมีการเสียสมดุลของร่างกายมีการตกอยู่ภายใต้ดวงตาปีศาจนะอันนี้เป็นแนวคิดที่ เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยซึ่งรวบรวมมานะในกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วโลกทั่วโลกของเราเลยนะคะ หลักข้อที่สองก็คือผู้บำบัดรักษา ในคำว่าผู้บำบัดรักษาก็จะมีหลายแบบมีความชำนาญไปในแต่ละด้านนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าในแต่ละทวีปในแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยเขามีความชำนาญหลากหลายในผู้บำบัดรักษาอย่างไรบ้างนะคะ นอกจากนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการผสมผสานพิธีกรรม มีเวทมนต์คาถานะเช่นมีหมอผีอย่างเงี้ยนะคะบุคคลเหล่านี้มักสืบทอดความรู้จากเครือญาติ หรือว่าผู้มีอาวุโสในหมู่บ้านของเขานะคะซึ่งก็มีความสำคัญในชุมชนนะบทบาทของผู้รักษาก็จะดูแลผู้ป่วยภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติงั้นบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งอะไรเป็นสิ่งนอกเหนือธรรมชาติซึ่งบางครั้งคนที่อยู่ในแผนปัจจุบันอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเหลือเชื่อหรืออะไรต่างๆนะแต่ความเชื่อหรือว่าความเป็นการดูแลแบบดั้งเดิมมันมีอยู่ในชุมชนนั้นๆนะคะอันนี้เป็นลักษณะ แต่ละ หลากหลายความหลากหลายของแต่ละชาติพันธุ์นะคะ อันที่สามก็คือรูปแบบของการรักษานะในชาติพันธุ์ทั่วโลกเนี่ยก็จะจะเป็นไปตามความเชื่อนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื่อของเอ่อเรื่องของเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ยนะถ้าเหนือธรรมชาติก็จะมีพิธีกรรมอะไรต่างๆเข้ามาประกอบเพื่อที่จะให้ สิ่งที่เหนือธรรมชาตินั้นให้มัน รักษาให้มันพ้นจากตัวไปหรือว่าไม่มาทำร้าย สุขภาพนั่นเองนะคะ อีกอันนึงก็คือความเชื่อในเรื่องของสมดุลนะ จะให้อาหารหรือว่าให้ยาหรือให้ความร้อนความเย็นต่างๆอันนี้ก็เป็นรูปแบบของการรักษาที่เดี๋ยวเรามักจะพบกันได้นะคะ และรูปแบบของการรักษาอีกอันหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่มักจะมีการผสมผสานทั้งสองวิธีนะเพื่อเสริมสร้างความสมบูรณ์ทั้งทางกายและว่าทางจิตใจนั่นเอง นะคะอันนี้ก็เป็นรูปแบบของการรักษาที่เดี๋ยวเราจะพบได้นะคะ